ระวังหัวนะคะ
ทางนี้รถของเราเข้ามาแล้ว
เชิญเลยครับสองทุ่มสามห้า สองทุ่มสามห้าครับเชิญเลยครับ เอ้า
กรุงเทพเชียงราย สมบัติทัวร์ วี ไอ พี วี ไอ พี ยี่สิบแปดที่นั่ง
ค่ะ สามที่ ข้างในเลยค่ะ ลงที่ไหนคะ
ลงทานครับ
เดี๋ยวตั๋วอาหารตอนลงทานอาหารแจ้งอีกทีนะคะเดี๋ยวจะฉีกให้เดี๋ยวจะตั๋วจะ
อ่า
ลงที่ไหนคะ
เชียงรายครับ
ได้ค่ะ
ครับ
นี่เลยค่ะ
ห้องน้ำภายในรถ จะอยู่ด้านหลังรถ
บรรยากาศภายใน
ภายในห้องน้ำจะ เปิดประตูโดยการหมุน ภายในห้องน้ำจะมีโถส้วม หอสุขภัณฑ์ อ่างล้างมือ โถปัสสาวะ
มีผ้าห่มบริการหนึ่งผืน ที่ชาร์จ ยู เอส บี จะอยู่ด้านล่าง ติดกับผนัง
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านในการเดินทางสู่จังหวัดเชียงราย จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและสภาพการจราจรค่ะ สำหรับการเดินทางในเที่ยวนี้ บริษัทได้คำนึงถึงความปลอดภัยของท่าน จึงได้เตรียมพนักงานประจำรถไว้สองท่าน ดิฉันขอแนะนำพนักงานประจำรถค่ะ พนักงานท่านที่หนึ่งคุณวรวุฒิเชื้อปลูกคง ทำหน้าที่เป็นพนักงานขับรถตั้งแต่กรุงเทพมหานครจนถึงจังหวัดพิษณุโลก พนักงานขับรถท่านที่สองคุณนพรัตน์จันนี ทำหน้าที่เป็นพนักงานขับรถตั้งแต่จังหวัดพิษณุโลกจนถึงปลายทางที่จังหวัดเชียงรายค่ะ และดิฉันชุติการจันทมาลาทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับและดูแลท่านต่อไปค่ะ ดิฉันขอแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการภายในรถ เบาะที่นั่งของท่านและพนักพิงขาของท่านสามารถปรับเอนนอนได้ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี จะอยู่ทางด้านซ้ายมือและขวามือของท่าน ไฟอ่านหนังสือช่องปรับทิศทางความเย็นและช่องเก็บสัมภาระอยู่ตรงบนศีรษะของท่าน ห้องสุขภัณฑ์กับห้องสุขาจะอยู่ทางด้านหลังสุดทางเดิน ขอความกรุณาโปรดรักษาความสะอาดในการใช้ ห้ามนำสิ่งของหรือทิชชู่ทิ้งลงในชักโครก และกรุณาปิดฝาชักโครกทุกครั้งหลังการใช้งาน